ลงไปแกเรียนไซเลยเหรอมึงส่ง
เออครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ มื้อนี้พาพี่น้องว่าเบิ่งหมายต่างจังหวัดครับพี่น้อง อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับ อันนี้เป็นหมายนะเด้อพี่น้องเด้อเป็นหมายของแก่งเลิงจานครับ แก่งเลิงจานจังหวัดมหาสารคาม จนตอนนี้ข้างหน้าเขาบ่ให้ตกครับเพราะมีนักท่องเที่ยวครับข้างหน้านู้น นี่ผมก็เตรียมอุปกรณ์แล้วครับพี่น้อง ปักหลักไว้แล้วครับ มื้อนี้ผมใช้ขนมปังไผ่เขียวกับนมเนยไอ้ไอ้ล้ำครับ แล้วก็ซื้อหัวเชื่อ หัวเชื่อมาสองขวดบ่มีกินเลยพี่น้อง บ่หอมเพราะว่าผมซื้อมาหน่อยขวดมันต้องมีจักสี่ขวดนี่ผมซื้อมาสองขวดครับ เพราะว่าผมผสมเหยื่อหลายเกิน โอ้โหจะได้ผลบ่มื้อนี้ มี พี่น้อง บ้านเฮาลงตะไคร่ทั้งพูนครับลงไกล ไปแล้วลงตะไคร่กันแต่อยู่ไกลอยู่ดอกครับ เมื่อกี้นี่น่าจะเป็นชะโดครับอยู่มองเนี่ยเนี่ย มองมองสูบน้ำนี่ครับ มองเครื่องสูบน้ำนี่มีชะโดขึ้นครับโอ้โห บึ้มบักแงงเลยครับพี่น้อง จะเป็นประคองเป็นไปว่าได้ถ้ามันยุ่งเทพ อยู่แถวสมุทรสาครก็จะเป็นกระพงครับกระพงเรือไอ้สากครับ นี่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  เห็นป่ะโอ้ยบ่เห็นดอกอยู่ไกล น่าจะเป็นชะโดครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองตีเหยื่อกันครับพี่น้อง ลุ้นกันว่าสิหมานบ่มื้อนี้ กับหมายธรรมชาติที่ผมบ่เคยมาตกครับ เป็นเหยื่อสูตรใหม่แล้วก็บ่หอมพร้อมมีแต่กินห้ำกับขนมปังอย่างเดียว ไปครับ พี่น้อง เหยื่อก้อนแรกลงน้ำเรียบร้อยแล้วถือว่าอ้อยเหยื่อก่อนครับพี่น้อง หมูหัวสิหมานมาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตื้นครับประมาณสามเมตร พอมันลงไปแป๊บเดียวก็ถึงพื้นแล้ว อากาศร้อนแต่เช้าเลยครับพี่น้อง จะได้ผมซื้อหัวเชื่อมันหน่อยปวดมันกินมันบ่ค่อยหลายครับ กินบ่แห้งปานใด ผมมีนมแมวอยู่ครับแต่ว่าผมบ่กล้าใส่ครับยันมันบ่กินนมแมวนะป่าธรรมชาติ อ่าลุ้นกันด้วย เดี๋ยวต้มมาม่าห้องทองครับพี่น้อง ต้มแป๊บเดียวก็เดือดแล้วพี่น้อง สดน้ำร้อนจังเลยครับ ครับตอนนี้ปลาก็ยังนิ่งอยู่พี่น้องมันมีแต่ปลาหน่อยมาตอดปลาเบ็ดสั้นติ๊กติ๊กติ๊กซ้ำนี่แหละ อาจจะเป็นปลาหน่อยนะพี่น้อง สุขันเลยครับ ผมบ่ฮู้ว่าจุดปลาเนี่ยมันอยู่หม่องใดน้ำลึกอยู่หม่องใดนะเพราะว่าผมบ่เคยมา กันฮู้จุดว่าน้ำลึกอยู่หรือว่าปลาใหญ่อยู่ก็โอเคอยู่ มาครับพี่น้องมากินมาม่ากัน กับอากาศร้อนสดร้อน <laughs> ตอนนี้กำลังบักคักเลยตอนนี้ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงกว่าครับ จุดที่ผมอยู่น้ำมันตื้นเกินนะครับเดี๋ยวจะ มันจะขยับอยู่ครับ ห่อน พี่สุดใจได้ปลากระสูบแล้วพี่น้อง
เออ
ปลากระสูบครับปลากระสูบ
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง
ไอพี่ใจยกเลยยกโชว์กันเลยทั้งนี้เนี่ยทั้งนี้แจ้งๆเนี่ย ตัวแรกครับพี่น้อง เออกระสูบครับกระสูบ
ยอด
<laughs> ตัวแรกในชีวิตเนี่ย
เออครับ เฮ้ย ลงไปแกเรียนไซเลยเหรอมึงส่ง
เออครับตัวงามสมัย
ว่า โยนเทียที่สองพอดี
ครับ พอดีผมออกมาจากแกงเรื่องจานครับพี่น้องมันป่าบ่กินเบ็ดครับผมก็เลยมาหาพี่สุดใจครับพ่อปอมครับ วันนี้พี่สุดใจก็มาพาไม้มองนี่นะครับไม้ไม้นี่ก่อน เอื้อนนี่ยังก่อน
อืม เขาเอิ้นอิหยังก็
บ่แม่นน้องกระทุ่มเนาะ
แม่นครับแม่นแต่ว่าเป็น
น้องกระทุ่มเด้
หนองกระทุ่มแต่ว่ามันพื้นที่มันยาวพี่น้อง
ครับน้องกระทุ่ม อยู่บ้านดอนดูแล้วครับอยู่น้ำพอปอม
บ้านดอนดูหนองกระทุ่มแต่อยู่คนละฝั่ง
ครับ อันนี้คือลองเบิ่งซื้อ ไม้แรกโดนเลย <laughs> ไม้แรกพี่น้อง เออ โอ้
ครั้งแรกพี่น้องครั้งแรก
ก้อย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  ไปตีต่อไปครับพี่น้อง เอาพี่ใจอีกกันนะ เอาอีกกันนะ ตีเวียกระทั่งเปลี่ยนนะพี่น้อง
แม่น
ผมนั่น
เออที่แรกผมว่าของยา
อย่าหมุนเร็วครับอย่าหมุนเร็วเอาเลยนั่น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 เอ้ยเกือบ
เอาอยู่พี่น้องเอาอยู่
เอาอีกเอาเร็ว
โอ้ย
หมุนเร็วซ่าครับอย่าหมุนเร็วไหล นั่นเนี่ยตามตามอีกแล้วตามอีกแล้วไม่ต้องหมุนเร็วไม่ต้องหมุนเร็ว
โอ้มามาพี่หน่อยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องเลยครับบัดนี้
แม่น แสดงว่าเพิ่นอยู่เป็นกลุ่มอยู่นี่
ครับ ถือว่า
เนี่ยตรงนี้ดึงลงไปเพียงมันไหลเลยนะ เออ
ที่สนใจตกปลาท่านเป็นเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อครับ มันก็ได้บายเบ็ด
หัวรอเลยครับพี่น้อง ดึงเลยได้พี่น้อง นี่พี่หน่อยพี่ กัดอยู่
เกาะเนียเกาะเนียปะ
บ่
ตะกวนบอกว่ามันก็เล็ด มันมัน นวลบัวไก่
ซ้ำนี่แหละ
เมื่อกี้ยังมองนี่บ่ตัวแรก <laughs>
กินแล้ว
แหน่ แหน่หลาย
ยังหลายตัวอยู่ เรียนใส่อยู่
ไปดูกัน ต้องเปลี่ยนทั้งหน่อย พุ่นพอ
ซุ่มนี่ปลาคอกินบ่
กินก็ไปอยู่หรอกครับเล็กน้อย
บ่ถ้ามันเห็นมันก็มากินอยู่เนาะ
ครับ
โอ้ โอ้
ปลากระสูบครับผมตัวงามๆครับ คนละแต้มครับพี่ทุจันแล้วครับผม ไหนคนละแต้มมาเด้อ ตีไข่แตกแล้ว นี่ครับ ตัวสวยๆเลยครับ เอาให้ได้เด้อบัดนี้ผมนับมาแล้วได้เสมอแล้วเด้อ ปลาอยู่ลึกเด้อ แตกเลย เป็นไงครับพี่สุดใจ
สุดยอดแล้วครับ ครั้งแรก
<laughs> ครั้งแรกตกปลาย้อนไปกินเลยไหม
แม่น
<laughs> ปลาสูบกินเบ็ดเร็วได้กันจังหวะช่วงมันอยู่อ่ะ
เอ้ยพี่ย่นเข้าปากคนหุ่นมั่งบุกส่ง
เออประมาณนั้นแหละพอดีเลยเขาปากพอดีเลยคิดว่า
ครั้งแรกเด้อพี่น้องตกปลาบ่เป็นผมเคยหัดตกหลายเที่ยแล้วเด้อ
ต้องหัดไปเรื่อยครับ หัดไปเรื่อยจะเป็นเอง
อืม
มันกินเบ็ดดีมันแต่เด็ดปลากระสูบแต่ว่ากันมันช่วงจังหวะเจอฝูงมันนะ กันเจอฝูงมันเนี่ยมันจะมันเลยแหละ
อ๋อ ฟ้าวเอาเลยแม่นบ่
แต่ว่าต้องเฝ้าครับต้องปลดปลาให้ทันเลย
อืม
เพียงแต่ว่าเขามาตกช่วงกลางเว้นนะมันมันอยู่ในป่าอยู่ แต่ยามคำคำคำจังน้อยเนี่ยมันจะออกจากป่ามาหากินเลี้ยงฟัง
อ๋อ
ครับ
คือมันสิออก ช่วงนี้คือหลบนำป่าเด้อ
แม่นครับหากินน้ำปลาอีกอย่างหมายเนี่ยมันก็หญ้ามันหลายนะมันเป็นแหนหลาย
แม่นครับแม่น แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันแห้ง
ครับ
ไอ้ น้ำลงมาจอกไอ้พวกแหนมันเลย มันก็อยู่ของมันล่ะแต่น้ำแห้ง
ครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาตกปลาแกงเลิงจานนะพี่น้องเนาะ มาตกปลาแกงเลิงจานก็มาต่อหาพี่สุดใจครับ
ครับ
บอกอยากลองมาตีปลากระสูบเบิ้งนะ ก็ได้พุทธโตครับพี่น้อง <laughs> เสมอกันเมื่อนี้เสมอกัน
บ่ บ่ผิดหวังครั้งแรกผมด้วย เป็นอะไรที่ภูมิใจมากเลยพี่น้อง
ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้ก็ถือว่ามันพุทธเต็ม <laughs> ไปครับผมพาพี่น้องกลับบ้านครับบัดนี้ คำละ
อืม
ไปหาพ่อปอมก่อนบัดนี้
แม่นครับ
อันนี้กูยังเกาะกูสารคามเนาะ เห็นปะ
ไอ้ เขาเอิ้นปางกู่พี่น้อง
ปางกูดิ
ครับ
ปางกูสารคามบ้านดอนดูเนาะ
ครับ ปางกู่บ้านดอนดู